โดยทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนะครับนำโดยทางทีมงาน Peace Point Meditation หรือว่า พี พี เอ็ม ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิคืนพระจันทร์เต็มดวงแก่ชาวท้องถิ่น โดยกิจกรรมครั้งนี้ครับก็เชิญชวนนะครับชาวอเมริกานะครับชาวอเมริกันนะครับมาร่วมกันนั่งสมาธิที่ลานธรรมด้านหน้าอาคารใหญ่ และก็จัดกิจกรรมออนไลน์นะครับผ่านระบบซูม พร้อมทั้งมีกิจกรรมทางภาคพื้นอเมริกา โดยภายในงานเนี่ยได้มีการบรรยายเรื่อง Brighten the Mind Brighten the World นะครับ ซึ่งก็เป็นการบรรยายโดยพระอาจารย์แจ็คกี้ผ่านระบบซูมออนไลน์ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำทุกท่านนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีปเพื่อสันติภาพโลก โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับได้วางประทีปรอบดวงแก้วสำเร็จ จากนั้นชาวอเมริกันนะครับชาวท้องถิ่นก็มาเข้าร่วมกิจกรรมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การนั่งสมาธิ ซึ่งแต่ละท่านนะครับก็ต่างเล่าให้ฟังว่ามีความสุขจากการนั่งสมาธิร่วมกันได้อารมณ์สบาย และก็บอกว่าจะมาร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไปด้วย โดยจะร่วมชักชวนเพื่อนๆนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรม และในโอกาสนี้พระครูโสติธรรมวิเทศได้กล่าวขอบคุณและอนุโมทนากับทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมของผู้ที่รักสันติภาพที่สามารถเริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจ สามารถเข้าถึงความสุขภายในได้อย่างง่ายๆ เพราะมวลมนุษยชาติทุกคนนั้นมีศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหมือนกันนั่นเองครับ